คือใดๆ <laughs> ล่าสุดคือ ทำไมหล่น แล้วก็มาติดไอ้เนี่ยทุกคนด้วยความที่ไปฮ่องกงอะ ไหว้เทวดาฟ้าดินอะ สาบานไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> ไม่ได้คิดอะไรจริงๆนะ เออบ่าวสาวไหว้ฟ้าดินอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆทุกคนตั้งแต่ฮ่องกงแล้วไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น เอามาเล่นกันสองแสบแล้วก็ยังบอกว่ามึงเล่นแบบนี้มันบาปนะอะไรอย่างเงี้ย คือก็ไปด้วยกันได้อะเออไปด้วยกันได้เทพสามตาก็มาล่าสุด เขาเหมือนแฝดจริงเนาะทุกคนว่าไหมเขา ไม่รู้บางทีเขาจะเป็นมุมแบบทำอะไรเหมือนกันแล้วตรงจังหวะเดียวกันเหมือนกันเดินพร้อมกัน ยกมือพร้อมกันร้องพร้อมกันเล่นพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีจังหวะของเขาอยู่สองคนเนี้ย แปลกมากเหมือนแฝดจริงๆแล้วก็แสบแสบด้วยเล่นแบบว่าอืม แกงเก่ง อืมทริปฮ่องกงก็มาไหว้ฟ้าดินแล้วล่าสุด <laughs> แสบมาก
โคตรเท่
อันนี้คือ
อยากจะร้องดังๆพูดให้ใครได้รู้ทั่วกัน
เป็น
พูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉันจะจะอิงจะดำร้องให้ดังๆมีอุ้ย
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่า
ว่าอะไร
องค์เทพไม่พอใจที่มาจับสกิปเพลงแบบนี้
มึงมึง มึงทำตก
ไม่น่าเชื่อเลย มันน่าจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ที่สิ่งสถิตในที่นี้ครับ ระวังระวัง
โอเคโอเค
เออ
สาธุกลับ อ้าวคำนับคำนับกลับสามครั้ง ขอองค์
อย่า
ขอองค์ฟ้า จงบันดาลความสุขน้องๆข้ามน้ำข้ามทะเลมา กลับสามครั้ง
เฮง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 
เฮงเฮงเฮง
รวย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 
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงรวยรวยกลับสามครั้ง อ้าวเห็นยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
ไม่มีอะไรครับ อ่าอ่าอ้าว เออ แมนเพื่อนเพลงมึงครับ
รวยก่อนหวยจะออกทำตามแม่ของทันใดหวยเด็ดก็ออกแม่แหกปากร้องหวยออกห้าเจ็ดแต่พอพ่อเช็คลอตเตอรี่เสร็จโอ๊ยกูไม่ได้ซื้อห้าเจ็ดกูได้ซื้อเจ็ดห้า อะไรล่ะมึง แม่ฉันตื่นเต้นอยากรวยก่อนหวยจะออกก็บอกพ่อห้าเจ็ดพ่อจ๋ารีบซื้อเด็ดๆแล้วพอพ่อฟังเสร็จก็ทำตามแม่ของทันใดหวยเด็ดก็ออกแม่แหกปากร้องหวยออกห้าเจ็ดแต่พอพ่อเช็คลอตเตอรี่เสร็จโอ๊ยกูไม่ได้ซื้อห้าเจ็ดกูได้ซื้อเจ็ดห้า อะไรล่ะมึง
ไปเปิดไปเปิด ปิดเหียงเนาะ